เหตุเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคมนะคะ เวลาประมาณ 16 นาฬิกา เกิดลมกรรโชกแรงวาตภัยค่ะ ทำให้หลังคาของอาคารเรียนหายไปครึ่งหนึ่ง และนักเรียนไม่สามารถที่จะเรียนบนอาคารได้ เนื่องจากว่าฝนตกทุกวันค่ะ และตอนนี้น้ำก็ซึมไหลลงอาคาร แล้วนักเรียนจะต้องไปเรียนที่วัดสัตตศิลาอาสน์ซึ่งอยู่ใกล้ข้างๆ จำนวนนักเรียนตอนนี้ประมาณ 69 คนค่ะ ตอนนี้มีเด็กนักเรียนที่จะมาเข้ากับเราประมาณเกือบ 75 คน แต่พอมาเจอชะงักเรื่องของสถานการณ์ตอนนี้เลยทำให้ย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนอื่น และตอนนี้โรงเรียนได้อาศัยศาลาการประเรียนวัดอยู่ที่หน้าเมมวัดสัตตศิลาอาสน์จึงทำให้ไม่สามารถที่จะมาเรียนที่โรงเรียนได้ เลยมาทำอาคารเรียนชั่วคราวให้กับนักเรียน ซึ่งตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ ตอนนี้ เมื่อวานวางแปลนแล้ววันนี้ก็กำลังขุดหลุมฝังเสาอยู่ค่ะ
เราได้รับทราบข่าวเรื่องของโรงเรียนวัดสัตตศิลาอาสน์จากทีมชุมชนของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยพูดคุยกันในหมู่ของผู้บริหารและพนักงานว่าเราต้องร่วมมือกันต้องช่วยเหลือกันนะครับ เราก็จัดเป็นแคมเปญในการที่จะระดมเงินมาสนับสนุนการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่โรงเรียนนี้ครับ ทั้งพนักงานทั้งผู้บริหารแล้วก็ของบริษัทด้วย รวมทั้งยังได้ประสานกับท่านกำนันนิพนธ์ผมน้อย ซึ่งเป็นประธานกองทุนพัฒนาหมู่บ้านรอบเหมืองนะครับ ในการที่จะขอเบิกเงินช่วยเหลือฉุกเฉินออกมาสนับสนุน เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จรวมกันแล้วเนี่ย เงินที่ได้ในฝั่งของพวกเรารวมกันได้ประมาณ 100,000 กว่าบาท ซึ่งก็พอที่จะทำอะไรได้บ้าง เพื่อจะ บรรเทาเหตุที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ เราตระหนักดีว่าเราเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของชุมชนตำบลเขาเจ็ดลูก เพราะฉะนั้น หากเกิดเหตุอะไรแล้วก็ตามเนี่ยแล้วเกิดความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่รอบเหมืองแล้วเนี่ย อัครารีซอร์สเซสซึ่งมีพนักงานประมาณ 90% เป็นคนรอบเหมือง เพราะฉะนั้นเมื่อชุมชนเดือดร้อน ประชาชนเดือดร้อน เราก็เดือดร้อนด้วย เราถึงพยายามมาช่วยเหลือเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ